ยังล่ะสาวจันแรม โอ้ย ยังมัน ปาดไปแม่ย่างแม่สาวจันแรม
ว้าพี่น้อง
มีอีกบ่
อุ้ยเขียวเงา เห็ดเขาไข่เนาะ
สอง นี่ ขออนุญาตหักด้วยพี่น้อง
เริ่มแล้ว
อุ้ย ปาดเบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็มาพ้อสาวจันแรมกับบ่าวตุนอยู่ดอยต่ำค่ะพี่น้อง
ครับผม
อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับไปลุยรุ่นเลยพี่น้องเป็นรุ่นเป็นสมเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้แหกหมานเป็นว่าสาวจันแรม
เนียนค่ะเห็ดก่อแดงค่ะพี่น้อง
ปา ดตัว
อันโฮมนี่เพิ่นเคยออกนะบ่าวตุนเนาะ
ครับผม
เริ่มออก นี่
ว้าว
แต่ว่าดอยสูงเพิ่นออกโดนแล้วเนาะ
ครับผม
ดอยต่ำเพิ่นกำลังเริ่มออกค่ะพี่น้องโอ้ยมันดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง
ปาดน้องดอกนี่
โอ้ โอ้ยเขียวเงา ป๊าดเห็ดเขาไข่เนาะ
เห็ดไข่โพนเดียวเป็นว่าสาวจันแรม
เห็ดเพาะ
เฮ้ย เอานี่เด็กอีหยังนี่ มันจีเพิ่นตัวนี้สาวจันแรมนี่
ไปเพิ่นใหญ่รวด โอ้ย
ยังล่ะสาวจันแรม
นี่
โอ้ย ยังมัน ปาดไปแม่ย่างแม่สาวจันแรม
ป้าพี่น้องมีอีกว่า
มีอีกบ่
อืมกี่เพิ่น
ปาด
บุ้ย ทำไมมีแตะดอกใหญ่ๆเลย
ปาดพี่น้อง
อืม พี่น้องนิดหน่อย สองจุ่ม อืม
เอียง
เจียงหยังเนาะ
เสียงเอียงบุพี่น้อง
บ่อยากได้ยินละพี่น้องเอ้ยตะกี้นี่อยากได้ยินอยากได้ยิน
ตกโดนโพดเนาะสาวจันแรม
บ่อยากได้ยินแล้ว
เอ้ยนั่นนี่เห็ดอะไรนั่นสาวจันแรมเห็ดแดง แดงน้ำหมาก
แดงมาก งามเนาะ
โอ้ย
พี่น้อง
มันใหญ่แท้
คอแดง
อุ้ย
ดอกบักใหญ่
ปาดเบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง โอ้ย น้อง สอง นี่ ขออนุญาตหักด้วยพี่น้อง อุ้ย โอ้สองดอกนี่ อย่างงามเลย อืมสาวแหลมเอ๋ย
อุ้ย
เห็นบ่สองดอกเนี่ย
เห็นค่ะ
มาทำไม
ดอกนี้ไม่ยังนี่
โอ้ดอกพุ่นก้อนบ่โอ้ย
พี่โอ
สอง้
ยมีอันแถมของแถมครับพี่น้อง หมดงามแล่นเบาตุน
เฝ้าเก็บมันแล้ว
จีหน่อยเพิ่นแก
เห็นยังนี่
จักพี่น้องเฮ็ดอีหยังบ่ เฮ็ดขอไข่ดอก โอ้ ดื่มแล้ว
เริ่มยัง
กินแรงอยู่นี่
<laughs> ดอกงามงามพี่น้อง เปื่อยบ่ล่ะสาวจันแรม
ได้บ่นี่
ฝนยังแซ่เพิ่นอยู่
ถึกฝนนี่บ่ได้เด้พี่น้อง
บ่ได้ดอกสาวจันแรม นั่นบ่ นั่นโอ้ย
เปื่อยเบิดเลยพี่น้องงูนี่
บ่ได้ดอกเอ้ย
อืมเห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง สองดอก
จักดอกละสาวจันแรม
จ้า
จักดอก
นี่อีกดอกนึง
เฮ้ยโอ้ถามบ่ปาก
แล้วก็ว่าสองดอกจ้าก็ยังว่า
แม่นบ่ น้องบ่ได้ยินเนาะ เอ้ยนี่สองดอกพี่น้องหายากยาก
นี่ให้อย่างเลย
ดอกนั้นได้บ่ นั่นโอ้นั่นได้
นี่ สองดอก อุ้ยนี่
อุ้ย
อืมบ่แม่นล่ะพี่น้องเบิดอ่ะ
เห็ดน้ำม่วงตัวนี้พี่น้อง
เฮ็ดน้ำหม่อยเด้อพี่น้อง เนื้ออื่น
อ๋อเราจะเรียกสับไปสับมาอยู่พี่น้อง
เด็กยันเทาล่ะ
บ่ได้บ่เนี่ยสองดอกเลย
เอาแล้ว
ได้อยู่
หนึ่งแกงก็แซ่บแล้วพี่น้องบ้านนี้ก็แกงแซ่บคือกัน สีขาว พี่น้องเลี้ยงเป็นสายเลย เห็ดหน้าเล่
เห็ดหน้าแร่ซ้ายบ่สาวจันแรม
อ๋อนี่คืองามแต่เบิ่งได้พี่น้องนะ <laughs> ขึ้นทีละสองไปเลย
โอ้ยได้บ่ล่ะสาวเนี่ยแม่กินวุ้นเจาะ นั่น
หยาบเลย โอ้พี่ดอกเนี่ย
นี่สาวเนี่ย
นี่นี่ อุ้ยเด็ด
อืม
จีนี่แซ่บคืออย่างนี้พี่น้องนี่ จีน้อยเพิ่น
จีน้อยๆ แกงหวานพี่น้องน้ำเหนียวตุ้ยเลย
งามเลย เนี่ยนวลนวล อืม
ไม่ไม่ ไม่สวงแล้วเออ
อืม อืมงามค่ะสองดอกนี่
สีม่วงเลยพี่น้อง
นี่ นี่บอกคุณดอก
เอ๊ะ มันคือแตกเลยครับคุณน้อง
บอกหินบีเพิ่น นี่ไงไอ้นอ เห็ดก่อแดง
แล้วสาวแล้ว นี่นี่ แม่สาวจะเล่นเหยียบเพิ่นบ่
<laughs> นอนอย่างนี้ดิ
นี่ อืม
อืม
หยิบง่ายของสาวจันแรม
จ้ะ
นี่อันนี้อยู่ใต้ดินพี่น้อง
นั่นเด่นมัน
เฮ้ยโอ้แม่
บักหิน
คุณนี่เห็นตาขาคุณ
เสียดายพาตัว นั่นดีนั่นดี
เห็นเนาะ เห็นเนาะมา
ดอกนึง
เห็นตาขา
เอ้ย
เนี่ย
นี่นี่นี่บาต้น
อืม มาเอาพี่ก้อน
อ๋อ เห็นพี่ก่อนเนาะ
อุ้ยเห็นพี่ก้อนคักๆบังแดดเนี่ยสาวจันแรม
อุ้ยเนาะ แดง จึงขึงเลย
ได้ละมึงได้ละ
เนี่ย อันนี้เป็นสีชมพูอ่องตอง
อืมเป็นอยู่ใต้ไม้เนาะ
เลยไหม
งานเห็ดอะไรสาวจันแรม
อ้าน่าดอกไงพี่น้อง อ้าว ตระกูลเดียวกันเด้อค่ะพี่น้องก็เห็ดนะแหล่เนาะ
ครับผมตระกูลเห็ดกอเนาะสาวจันแรม
เมียนเนี่ย
บังมันเด้อสาวจันแรม
อืม
ตุยกันนะ
พี่น้องเอาดอกนี้ก่อนเนี่ยอุ้ยบ่มีขา
บวกเจาะ
หวานเด้พี่น้อง
เอ้าคล้ายๆเห็ดกอน่ะเนาะสาวจันแรม
แต่ว่าเพิ่นซีด
ครับผม
จักดอก
แดดบ่แดด บังกันบ่ได้พี่น้อง
ยืนคนละทางพี่น้องดิ
อืม
ดอกไง
งาม โอ้ยอีหยังกับสาวจันแรม
หมู่เดียวแกงอิ่มหนึ่งอิ่มเลยจ้า
ป๊าดพี่น้อง
เนี่ย
เพราะแกงคือว่าล่ะพี่น้อง
เห็ดหน้าแร่เห็ดหน้าแร่
เอ้ยพุ่นเอาสาวจันแรมเอ้ยเก็บ
ดอกหนึ่งบ่ได้เลย
เห็นบ่
บ่ได้หรอกพี่น้อง
เท้า อาเลี้ยงเสียหลายเลยสาวจันแรม
งามครับพี่น้องเอ้ย
อยากถามความรู้สึกที่เห็นทีแรกเป็นยังไง
<laughs> ตื่นเต้นเนาะพี่น้อง ป๊าดนี่ งาม สองดอก
พุ่นนี่ดอกหนึ่งข้างเทิง
ฮะ
พุ่นนี่
โอ้ยดอกไม่ใหญ่แท้
ดอกนี่
หืมแข็งดีดี
นี่บ่
ข้างหลังเนี่ย มีบ่บ่ตัวไหน
เออนั่นน่ะ
สามดอก
ขาดตัว
ว้าว
ไม่ได้ได้สอง
ได้สองดอกนั้นเป็นล้าใช่พี่น้อง
อะไร
พี่น้องนี่
อื
ว้า
อ
งาม
สาม
งามค่ะ
เห็ดก่อขาวไม่นอนตายจะเลย
นี่ดอกนึง
โอ้ย
มนอกโลกอยู่
เว้ยได้วะ
เท่า
ได้เสื้อ
ได้เสียค่ะพี่น้อง นี่แม่งามค่ะมีสามดอกนี่ หวานแต่เด้ แกงกินเด้อพี่น้องหวานหวาน
แกงอร่อยมากพี่น้อง
น้ำเหนียวตุ้ย
หมดหรือยัง
พี่พี่
ไหน
ดอกตาเด้อ
ไหน ยังอีก
นี่ยังวะ
ล่ม
เห็ดกิ้ง
เออ เห็ดตก มันเป็นเห็ดล่มอุ้ยยังไง
ดอกนี่บักงามเลย เพิ่นอยู่ไกลหมู่
อืม
อืมอืม
ดอกนาดีเนาะสาวจุแล้วมันนะ สำหรับนึ่งแกงพี่น้อง โอ้โหได้ไหม
เห็ดมันปู
จะได้ไหม
เอาแต่ดอกนี่เพิ่นเดียวเนาะพี่น้อง ไง
อันนี้สองดอกได้อยู่ เพิ่ <laughs> นมานำกัน
ตอนนี้ก็สิบ่ได้เอ
ยังล่ะ
อหมด
<laughs> มีแต่เคียงให้สาวเจนแล้ว
อือเคียงบักหินชาวเนี้ยเขาปีทาง นี่จีเพิ่น
<laughs> โอ้ย ยังล่ะนั่น อะไร
เรางง
สี่ดอก <laughs> อืมพี่น้อง
เนี่ย อุ้ย
อืมยังล่ะแมงเจาะ
อุ้ย ไม่เอา
เสียดายมากเนาะ
เสียดายมาก นี่นี่ ออกทุ่งเท่าเพิ่นออกเลยค่ะ
อืมจังสละล่างง่ายคือว่าล่ะสาวจันแรม
เอาออกอยู่บ่
เฮาล่ะเป็นคนล่าง
อืมเปื่อยแล้วพี่น้อง
อืมพี่น้องนะ อือเอาไปแกงพี่น้องแซ่บแซ่บเลยนี่ เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องปลอดภัยที่สุดเนาะ
เมียนค่ะ
มันดาเห็ดละโงกพี่น้อง
โอ้ยเห็ดละโงกขาวก็แซ่บอยู่เด้อ
ครับผมแซ่บอยู่แต่ว่าเพิ่นกะเป็นเสียงๆจักหน่อยถ้าคนบ่รู้เนาะสาวจันแรม
เมียนค่ะ
อุ้ยอะไรอีกแล้ว
นี่ น่าเรียกค่ะพี่น้อง อู้ย
<laughs> อุ้ยขนโอ้ย
นี่ พี่พี่พี่
เฮ้ย เฮ้ยนั่นเอาเอาดอกไหนก่อน
นี่ดอกนึงเอาดอกนี้ละก่อน นี่ไง
คุณใต้ใบตองมันอีกสาวจันแรม
เฮ้ยนี่แม่ นี่หน่อยแข็งแข็งไหมพี่น้องอ๋อ จะหยกหัวเดี๋ยวพี่น้องละ
<laughs> จีบกัน
ก็ยังบอกหอยนี่ล่ะ
หอยอ้า
หอยเชอรี่
เออ
โอ้เป็น หอยอันแข็ง
เออมันหอยอ้า <laughs> ดึงออกดึงออก อืมสามจีน้อยๆพี่น้องแกงแซ่บๆ
แอบแอบ
เปิดไปสาวจันแรม
พี่ดิ
ไหนโอ้นั่นบอก นี่พี่น้องอยู่ใกล้ต้นขามเคียตัวนี้พี่น้อง
ว้า
อู้
อุ้ยหยุมบ่ได้เพิ่นบานเดียว พี่ดอกนึง
ไหนทำไหม
เอากระตา สีบานพี่น้อง
จุ่ม
จริงอ่ะ นี่เป็นละงูขาว
เอาออกเลยอือ เอาเนี้ยเห็นบ่
ยังยังเลยบ่พี่
นี่นี่นี่อีกสองเด้ดิ
เรียกเสียง
นั่นนะ <laughs> งามแกงพี่น้อง
อืมยุง
เยอะเนาะ
วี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 อยู่พี่น้อง
อยากให้ยุ่งเบิด